วันนี้เรามาดูป๋ามรหว่านข้าว หว่านแล้วครับ เกี่ยวได้ เกี่ยวแล้วก็ไถเลย เกี่ยวข้าวนาปังแล้วก็ไถเลย ไถแล้วเพิ่นก็หว่านได้จักมื้อ บ่ถึงอาทิตย์ดอกครับ บ่ถึงอาทิตย์หว่านแล้วครับ วันนี้วันที่13เมษาครับ ป๋ามรเล่นแล้วป๋ามรหว่านคนแรกเลย ปีนี้ แกไถเองนี่ครับ ปีนี้ผมบ่มีเวลามานี่ มาแล้วครับ นี่สิปั้นเอารอบเดียวครับพี่น้องบ่ปั้นหลายรอบหรอก มีคนอยากเล่นเลยเด้ตอนนี้ ว่านขับไหม
ยังไม่รู้
จะขับไหม
ยังไม่รู้
บ่มีไถบ่มันฝุ่นมันเดี๋ยวมันอันนี้
ปั่นฝุ่นมันเยอะนะไม่เหมือนไถนะ
ไถดีกว่าเนาะไม่ต้องปั่นเนาะ
โอ้ ยาวไปถึงนู่นเลย แต่ก่อนมันเป็นน้ำมันเห็นร่องมันลึก ตอนที่มาหนูก็มาร่องตรงนี้แหละ
มาตรงไหน
ก็ตรงเนี้ยแหละตอนนั้นน่ะที่เอาที่มาปั่นน่ะ
ปั่นไหนหนูลงมาไถไม่ใช่เหรอ
ตอนนั้นน่ะหนูมาปั่นตรงนี้
ปีที่แล้วหนูมาไถไม่ใช่เหรอ
ตอนนั้นยังไม่มีน้ำ
อ๋อที่มาปั่นเก็บปูนะ
ใช่ หอมเลย
บ่เอาเลยบ่ปีนี้
แล้วน้ำบ่มี
เอาวะ ฮะ
ไม่รู้
สิไถหรือสิปั่น นี่ปู่มารอบนี้ก็ใส่แมสได้เลยใส่แมสลงไปปั่นได้เลย
ยังอ่ะ
ตั้งดาบดิ ตั้งดาบก็วิ่งเหมือนปู่นะปู่ตั้งดาบวิ่งนะ
ไม่เคยปั่นแบบนี้นะ
ปั่นดินแห้งดินตมไม่เหมือนกันนะ
ไม่เคยปั่นแบบนี้มัน ไม่รู้คนมันเยอะ
สิหว่านข้าวบ่อ้าย
ว่านเลย
ฮะ
ว่านเลย
หว่านแล้วอ๋อมาไอ้ปั่นถม
ปั้นถม
อ๋อนี่ไงเห็นไหมล่ะ มันลึก
สำหรับผู้บ่ทันได้ไถฮุดก็บ่ทันได้ไถเด้อพี่น้อง แต่ทางนี้หว่านแหละ ฟ้าวหว่านฟ้าวเกี่ยวเดี๋ยวน้ำสิท่วม
เออรอน้ำบ่บัดนี้
ว่าเขาเจ้าว่าน้ำสิท่วม3 ปีว่าซั้น จักส่ำใดสิส่ำใดบุ ปกติซุปีเขาเจ้าก็หว่านก่อนสงกรานต์เดะ จากวันที่10 เมษานี่เขาเจ้าหว่านแล้วเดะซุปี เรียกปู่มวลกลับมาครั้งนี้เรียกลงรถเลย
ฮะ
ขึ้นเองเลย
ไปไส
ไปหว่านข้าวอีกนาพู้น11 ไร่กับนาพู้นอีก7 ไร่
หวานอยู่นะ ฮะ
ฮะ
หวานอยู่นะ
นาปู่รวยไง
งงไหม
เออ ปู่มวลเป็นคนทำ
หวานแล้วปั่นเลยไหม
หว่านแล้วก็ไปปั่นเลย
ก็ต้องไปปั่นอีก
ใช่
ปั่นนี้เสร็จก็ต้องไปปั่นนู่นอีก
อืม
หนูอยู่ เกือบครึ่งเดือนน่ะหนูก็ ค่อยปั่นก็ได้
น้ำมันจะมาอีกไหมเนี่ยต้อม
ฮะ
น้ำอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ถ้าฝายราศีเขาไม่เปิดน้ำก็ท่วมอีกเหมือนเดิม
ท่วมสูงแบบ ตอนนั้นเหมือนเดิม
นู่นถึงจักรยานนู่น
ท่วมสูง
โอ้ไม่หนูบอก จะขึ้นเลยไหม
ไปดิขึ้นเลยไป
ตั้งดู
ไม่ได้ขี่แรงปู่ ขับเกียร์3มั้งเนี่ย ไปตามนั้นแหละตั้งดับไปเลย ปั่นรอบเดียวไม่เป็นไรหรอก
เอารอบสุดท้ายดีกว่ามั้ยมันค่อยกว้างดี
แล้วรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายยังอยู่แถวนี้อยู่เลย
ครับ
มา โอ้โหมันคิดตรงนั้นอ่ะ
เก็บไว้ในตัว
เอาไหมน่ะ
นี่
เอาเลย
ไป
เอาสิ ปู่ล็อกคันเร่งไปเลย ไม่ได้เหยียบคันเร่ง ปั่นเกียร์สาม